ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรม InterContinental Phuket นะครับทุกคน ซึ่งหลายๆคนที่เคยเห็นรูปของที่นี่น่าจะคุ้นเคยกับอาคารทรงไทยสีขาวอันนี้นะฮะ ซึ่งเป็นวิวที่เป็น signature ของเขาเลยนะครับ โรงแรมนี้เป็นโรงแรม InterContinental แห่งล่าสุดของเมืองไทยนะฮะทุกคน ซึ่งความจริงเขาเปิดมาประมาณสัก 2 ปีแล้วแหละ แต่โชคไม่ดีเปิดมาในช่วงโควิด หลายๆคนอาจจะยังไม่ค่อยได้ยินข่าวคราวของที่นี่สักเท่าไหร่นะครับวันนี้เราลงมากันที่ภูเก็ตนะฮะ ผมว่าที่นี่เขาทำสวยดีนะ เดี๋ยวเราจะพามาเดินทัวร์โรงแรมแห่งนี้กัน เผื่อว่าบางคนอาจจะหาที่พักในภูเก็ตกันอยู่
ที่ตั้งของตัวโรงแรม InterContinental Phuket นี้นะครับเขาจะอยู่บริเวณหาดกำมะลาครับ โดย layout ของโรงแรมเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น 2 ฝั่ง คือฝั่งที่อยู่ติดหาดกับฝั่งวิวภูเขาครับ มีถนนใหญ่คั่นอยู่ตรงกลาง แล้วก็จะสามารถเดินเชื่อมกันได้ด้วยอุโมงค์ที่อยู่ใต้ดินครับ ตัวโรงแรมมีเนื้อที่ทั้งหมด 22 ไร่ แบ่งเป็นห้องพักทั้งหมด 221 ห้องนะครับ มีฝั่งติดหาด 45 ห้อง แล้วก็ฝั่งภูเขาอีก 176 ห้องนั่นเองครับ
โอเคครับทุกคนในวันนี้เราก็เดินทางมาที่ภูเก็ตกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะมาถ่ายคลิปรีวิวโรงแรมกัน แล้วก็วันนี้เหมือนเคยนะครับ เราก็เดินทางกับทางบางกอกแอร์เวย์สนะครับซึ่งเขาเป็นผู้สนับสนุนของการเดินทางของเราในครั้งนี้นะฮะเขาก็พร้อมที่จะให้บริการกับผู้โดยสารทุกๆท่าน ให้เดินทางกับเขาได้อย่างมั่นใจและก็ปลอดภัยเลยนะครับบางกอกแอร์เวย์ส Asia's Boutique Airline ขอขอบคุณที่สนับสนุนคลิปนี้นะครับ เช้าวันนี้นะทุกคนเราตื่นเช้ากันนะฮะเริ่มต้นกันตั้งแต่7โมงเช้านะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆพาดูจากบริเวณหาดตรงนี้ แล้วก็จะค่อยๆพาเดินเข้าไปในโรงแรม แล้วก็ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อพาไปดูด้านในสุดนะครับแต่อยากจะพูดถึงหาดของเขาก่อนที่ตั้งของโรงแรมนี้ ระหว่างทางเราก็จะเห็นน้องหมาวิ่งไปวิ่งมากัดกันอยู่ข้างหลังนะฮะ <laughs> ตรงเนี้ยมันคือหาดกำมะลานะทุกคนหาดกำมะลาเนี่ยเมื่อเทียบกันในภูเก็ตนะครับมันก็จะเป็นหาดที่แบบว่าขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ว่าก็ไม่เล็กนะทุกคนเมื่อเทียบกับโซนพวกป่าตองหรือบางเทาหรือกะตะกะลนอะไรเงี้ยหาดกำมะลาเนี่ยมันจะ private กว่าคนมันจะไม่เยอะมากนะครับแต่มันก็ยังมีหน้าหาดที่กว้างพอที่เราจะแบบเดินเล่นบริเวณชายหาดตรงนี้ได้ อย่างเวลาแบบนักท่องเที่ยวเขาก็จะแบบเริ่มตั้งแต่หัวหาดเดินมาจนสุด แล้วก็แวะแบบ beach bar ระหว่างทางนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น beach bar ของตัวโรงแรมนั่นเองนะ beach bar ของเขาเนี่ยมีชื่อว่า Pine นะครับตรงนี้เขาก็จะเสิร์ฟเครื่องดื่มเสิร์ฟอาหารนะครับแล้วก็ด้านข้างเราจะเห็นว่าเขาจะวาง daybed ไว้เยอะมากเลยนะครับเพราะว่าเขาเผื่อว่าแขกโรงแรมก็มาใช้บริการได้ หรือแขกข้างนอกก็มาใช้บริการได้นะครับแถวๆนี้คือเขาจะมีวัฒนธรรมคือเปลี่ยน beach bar ไปเรื่อยๆแวะโรงแรมนั้นบ้างแวะโรงแรมนี้บ้างมันก็จะได้แบบมีการเปลี่ยนบรรยากาศกันไปนะครับ แล้วพอเดินถัดเข้ามาด้านในอีกนิดนึงนะครับเราก็จะมาเจอกับสระว่ายน้ำหลักของตัวโรงแรมนะครับซึ่งตรงนี้เราก็สามารถมาว่ายน้ำเล่นชมวิวทะเลได้นะครับแล้วก็ที่อยู่ติดกับสระว่ายน้ำเลยก็จะเป็นร้านอาหารนะครับร้านนี้มีชื่อว่าจรัสนะครับร้านจรัสเนี่ยเป็นร้านอาหารไทยแบบ modern cuisine นะครับแล้วก็เป็นร้าน fine dining ของตัวโรงแรมซึ่งเดี๋ยวเราจะมีการรีวิวอาหารที่ร้านนี้ในช่องกินข้าวกับบูมด้วยนะครับอย่าลืมไปกดติดตามนะฮะแล้วก็ชั้นบนเหนือร้านจรัสขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ของแขก VIP ที่เขาเรียกว่า Club Intercontinental โซนตรงนี้มันจะเป็นโซนสำหรับแขก VIP นะทุกคนที่จองห้องพักที่มี Club Benefit นะครับก็จะสามารถใช้งาน Club Intercontinental ได้ ตรงนี้มันจะแบ่งเป็น 2 ส่วน ด้านในเนี่ยโซน indoor เนี่ยมันจะเป็น Club Lounge ที่เราสามารถมานั่งพักผ่อน ทานอาหารเช้า จิบ afternoon tea หรือว่า sunset cocktail ได้นะครับ ซึ่งก็จะอยู่ในห้องรับรองตรงนี้ แต่สมมุติว่าเราเปิดประตูออกมาด้านนอกตรงโซน outdoor ตรงนี้ก็จะเป็นแบบพื้นที่สำหรับนั่งเล่นนั่งพักผ่อน ก็จะมีโซฟา daybed นะครับ มีพื้นที่นั่งเล่น มีสระว่ายน้ำเป็นของตัวเองนะครับ ซึ่งแขกที่มี Club Benefit เนี่ยก็จะสามารถใช้งานตรงนี้ได้ ไม่ต้องไปใช้งานร่วมกับคนอื่นๆ ส่วนด้านหลังที่เราเห็นอยู่เนี้จะเป็นอาคารที่ชื่อว่าอาโปนะครับอาโปแปลว่าน้ำซึ่งอาคารตรงนี้ก็จะเป็นห้องพักที่อยู่ติดน้ำนั่นเอง สามารถมองเห็นทะเลได้อย่างชัดเจนเป็นห้อง beachfront นะครับ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูหนึ่งในห้องตรงนี้กัน ห้องพักของตัวโรงแรมเนี้ยทุกคนเขาจะราคาเริ่มต้นอยู่ที่คืนละประมาณ 7,500 บาทนะครับสำหรับห้อง Type Classic เลย ซึ่งจะไม่ใช่ห้องนี้นะ จะเป็นห้องโซนที่อยู่ฝั่งอีกด้านหนึ่งของตัวโรงแรมนะฮะฝั่งภูเขา แต่สำหรับห้องฝั่ง Sea View เนี่ยมันจะเริ่มต้นประมาณคืนละหมื่นกว่าบาท แต่ว่าห้องนี้จะพิเศษกว่านั้นขึ้นไปอีก คือห้องนี้จะมีชื่อว่า Beach Side Suite Ocean View นะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องสวีทขนาด 60 ตารางเมตรนะฮะที่มี 1 ห้องนอน แล้วก็จะมองเห็นวิวทะเลด้วยอยู่ชั้นบนสุด ราคาของห้องนี้อยู่ที่ประมาณคืนละเกือบ 30,000 บาทนะไม่ธรรมดาเหมือนกัน ความที่เป็นห้องสวีทเนี่ยเปิดประตูเข้ามาปุ๊บจะเจอกับพื้นที่นั่งเล่นตรงนี้ก่อน แล้วฝั่งนี้ก็จะมีเคาน์เตอร์เป็นมินิบาร์นะฮะเผื่อบางทีแบบเรามีเพื่อนๆมาเยี่ยมที่ห้องอ่ะเราสามารถให้เขานั่งฝั่งนี้ได้ ส่วนโซนที่มัน p r i v a t กว่า จะเป็นโซนของห้องนอน โซนของห้องนอนเนี่ยก็จะไม่ได้มีอะไรมากหรอก หลักๆ ก็คือมีเตียงวางอยู่ตรงกลางแบบนี้นะฮะ มีโต๊ะหัวเตียงขนาดใหญ่ 2 ข้าง แล้วก็เดินถัดเข้ามาทางด้านในก็จะเป็นโซนของห้องน้ำนะครับ ตัวห้องน้ำเนี่ยเขาให้ฟังก์ชันมาครบครันเลยนะ มีอ่างล้างหน้า his and her มี shower มีอ่างอาบน้ำนะครับ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าเนี่ยมันจะอยู่เถิบเข้าไปทางด้านข้างแบบนี้ เราจะสังเกตว่า layout ของห้องนี้เราจะสามารถเปิดผนังอะไรให้มันเชื่อมโยงกันได้หมดเลย เราสามารถเดินไปเดินมาอยู่ในห้องนี้ได้ แต่ part ที่สำคัญจริงๆเนี่ยมันคือเรื่องของวิวทะเลนี่แหละ เพราะว่าโรงแรมนี้มีอยู่ประมาณ 200 กว่าห้องใช่ไหม แต่มีห้องที่เห็นวิวทะเลอยู่ประมาณสัก 40-50 ห้องเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นมันเลยกลายเป็นความพรีเมียมที่เราต้องจ่ายราคาสูงขึ้น ใครที่อยากได้ห้องพักโซนนี้ก็ต้องจองมาก่อนนะครับ เดี๋ยวต่อจากนี้เราจะเดินข้ามไปยัง โรงแรมอีกโซนหนึ่งนะฮะที่จะอยู่ฝั่งติดภูเขา อย่างที่บอกไปตอนแรกนะฮะว่าตัวโรงแรมเนี้ยเขาจะแบ่งเป็น2ฝั่ง แต่ในความจริงคือทุกคนไม่ต้องเดินข้ามถนนมานะเขาจะมีทางเชื่อมใต้ดินที่เราสามารถเดินเชื่อมกันได้นะครับแล้วเขาก็จะมีแบบบริการรถ buggy คอยรับส่ง ซึ่งตรงนี้เราก็จะมาถึงตัวล็อบบี้หลักของตัวโรงแรมนะครับที่เขาจะเป็นจุดเช็คอินของแขกที่มาพักที่นี่ ภายในล็อบบี้นะครับเขาก็จะทำเป็นแบบโถงสูงแบบ double volume เลยนะครับแล้วก็การตกแต่งภายในก็จะดูอลังการมาก สไตล์ของที่เนี่ยจริงๆมันเป็นสไตล์ไทยแหละ แต่เขามีการ twist ให้มันดู modern ขึ้นมาหน่อยนะครับ รูปทรงหลักที่เขาชอบใช้จะเป็นรูป diamond shape อย่างที่เราเห็นบริเวณผนังฝ้าเพดานนะครับ แล้วถ้าเกิดเราสังเกตดีๆเนี่ยอย่างตรงบริเวณวัสดุที่เขาใช้หุ้มเสาเนี่ยมันจะเป็นกระเบื้องโมเสกเล็ก ๆ ที่มันเป็นลายสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดด้วยนะฮะ อันนี้เรามักจะเห็นวัสดุตัวนี้ในสถาปัตยกรรมไทย เวลามันโดนแสงแดดเนี่ยมันจะเกิดประกายที่มันระยิบระยับที่มันดูสวยงามนะครับ จากตรงล็อบบี้เนี่ยเรามองไปตรงกลางนะฮะเราจะเห็นตัว pavilion ของตัวโรงแรมที่มันเป็นอาคารทรงไทยสีขาว สวยตั้งตระหง่านอยู่กลางโรงแรมเลยนะครับแล้วก็มีฉากหลังเป็นเขากำมะลา ซึ่งอันนี้เป็นวิวที่เป็น signature ของตัวโรงแรมนี้เลย ตัวอาคาร pavilion เนี้ยเขาจะมีชื่อด้วยนะฮะมีชื่อว่าสวรรค์นะครับเป็นเหมือนกับจุดศูนย์กลางของตัวโรงแรมนี้ แล้วก็รอบๆเนี่ยก็จะเป็นอาคารที่พัก อาคารสูงๆทางขวามือเนี่ยจะชื่อว่าวายโย ส่วนทางซ้ายมือจะชื่อว่าอากาศ ส่วนตึกที่เราอยู่ตรงนี้นะฮะจะเป็นตึกที่ใหญ่ที่สุดที่ชื่อว่าพสุธานะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินจากตรงนี้ไปดูว่าตรงนั้นมีอะไรกัน ต่อมานะครับเดินลงจากล็อบบี้มาเนี่ยตรงนี้ด้านข้างเนี่ยจะมีร้านอาหารของตัวโรงแรมนะฮะชื่อว่าร้านปิ่นโต เป็น all day dining เขาก็จะเสิร์ฟอาหารเช้าที่นี่ แล้วตอนช่วงเย็นๆก็จะมีอาหารญี่ปุ่นด้วยนะครับ ชื่อร้านเทนโกคุอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะครับ แล้วถัดเข้าไปทางด้านนี้นะฮะมันจะมีทางเดินเข้าไปสู่แดนสวรรค์ครับทุกคน คืออันนี้ผมต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า story เรื่องราวเบื้องลึกของการตกแต่งของโรงแรมเนี้ยเขาเอา inspiration อะมาจากวรรณคดีก็คือไตรภูมิพระร่วงนะครับ ซึ่งเป็นวรรณคดีสมัยสุโขทัยใช่ไหมทุกคน ในเรื่องนี้มันก็จะมีการกล่าวถึงแบบดินแดนต่างๆ โลกมนุษย์ โลกสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแดนสวรรค์เนี่ยมันคือที่อยู่ของเหล่าเทวดาใช่ไหมครับ ดังนั้นจุดตรงนี้เลยเป็นตำแหน่งที่เขาวางตัววิลล่าเอาไว้นะฮะ รอบๆผมเนี่ยจะเป็น lagoon villa มีอยู่ทั้งหมด 12 ยูนิตนะครับ โซนนี้มันจะเป็นโซนที่มี pool access สามารถเดินลงสระว่ายน้ำส่วนตัวของตัวเองได้นะครับ แล้วพอเราเดินเข้ามาจนถึงด้านในสุดนะครับ เราก็จะเจอกับตัว pavilion ที่ชื่อว่าสวรรค์นั่นเองทุกคน ตามความเชื่อของศาสนาพุทธแล้วก็พราหมณ์เนี่ยนะฮะสุคติภูมิหรือสวรรค์เนี่ยมันมีอยู่ 7 ชั้นนะครับ ถ้าเกิดเราสังเกตตัวหลังคาของอาคารเนี้ยมันก็จะมี 7 ชั้นเหมือนกันเป็นเหมือนกับ Easter egg ที่เขาซ่อนไว้ในดีไซน์ของเขานะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าแล้วอาคารนี้เขาเอาไว้ทำอะไรนะครับ จริงๆ ข้างบนเนี่ยมันเป็นพื้นที่จัดงาน เป็นพื้นที่จัดอีเวนต์เล็กๆนะครับ ข้างในเขาจะทำเป็นแบบการตกแต่งภายในเป็นสีขาวทำลวดลายไว้สวยงามเลยนะครับ แล้วก็บางทีใช้จัดพวกงานแต่งแบบงานเช้าอะไรแบบนี้ได้ ส่วนข้างล่างเนี่ยจริงๆเขาทำเป็นสปานะครับ แขกที่มาพักโรงแรมก็สามารถมาใช้บริการสปาได้มานวดตัวนวดหน้าทำทรีทเมนต์อะไรแบบนี้นะครับ ส่วนแยกไปทางซ้ายขวาของผมเนี่ยจริงๆมันจะเป็นโซนห้องพักนะฮะก็จะเป็นวิลล่าหลังใหญ่ ซึ่งจะเป็นพวกห้อง 2 bed กับ 3 bed นะครับเดี๋ยวเราพาไปดู 2 bed สักหลังหนึ่งแล้วกัน ตัวห้องพักแบบ 2 bed pool villa เนี่ยทุกคนเขาจะเป็นอาคาร 2 ชั้นนะครับพื้นที่รวม 260 ตารางเมตร ราคาห้องพักต่อคืนเนี่ยมันก็แล้วแต่ว่าเป็นช่วง low หรือ high season มีตั้งแต่คืนละ 40,000 กว่าบาทไปถึง 70,000 กว่าบาทนะครับก็ความพิเศษของห้องนี้คือแน่นอนชื่อพูลวิลล่าเนอะก็คือมีสระว่ายน้ำส่วนตัวเป็นของตัวเองนะครับรอบๆสระก็จะมีพวก daybed มีพื้นที่นั่งเล่นอะไรต่างๆ ซึ่งตรงนี้มันก็จะทำให้เราแบบ private กว่า ไม่ต้องไปใช้รวมกับคนอื่นๆนะครับ ส่วนความที่ห้องนี้เป็นห้อง two bed นะครับเขาก็จะมี 2 ห้องนอน มีห้องนอนหนึ่งอยู่ข้างล่าง อีกห้องหนึ่งอยู่ข้างบนนะครับ มีทางเข้าแยกกันเป็นของตัวเอง ส่วนภายในห้องนอนเนี่ยพื้นที่เขาก็ใหญ่ใช้ได้ทีเดียว ตัวเตียงเนี่ยวางอยู่ตรงกลางห้อง ปลายเตียงก็จะมองเห็นตัวสระน้ำตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วฝั่งนี้ก็จะมีมินิบาร์เล็กๆนะครับ แล้วก็ทางนี้จะมีทางเข้าไปยัง walk in closet ซึ่งตู้เสื้อผ้าเขาใหญ่ใช้ได้เลยนะทุกคนพื้นที่เยอะ แล้วฝั่งนี้จะมีทางเดินไปยังห้องน้ำฟังก์ชันภายในห้องน้ำเนี่ยเขาก็จะให้อ่างล้างหน้าแบบ his and her มานะครับ มีฟังก์ชันอื่นๆ ครบครัน แล้วก็จะมีอ่างอาบน้ำที่เป็นอ่างขนาดใหญ่วางอยู่ตรงกลางห้องแบบนี้ ที่มองออกไปด้านนอกเนี่ยมันจะเห็นตัวพูลภายในห้องของเรานะครับ แล้วก็พอข้างๆเขาใส่มาเป็นผนังกระจกแบบนี้ห้องน้ำห้องนี้มันจะสว่างมากเลยใช้งานตอนกลางวันก็จะสะดวก ตรงนี้จะมีประตูอีกบานหนึ่งที่เปิดออกไปปุ๊บ มันก็จะเจอสระว่ายน้ำของเราก็สามารถเดินออกไปใช้ทางนี้ก็ได้ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราพาวาร์ปขึ้นมาที่ชั้นบนสุดของตัวโรงแรมนะฮะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวที่เราสามารถมองเห็นพื้นที่โดยรวมทั้งหมดของตัวโรงแรมนี้ด้วยนะครับ โรงแรมนี้นะฮะผมว่าเขาทำออกมาสวยดีนะทุกคน แล้วก็สมกับเป็นมาตรฐานโรงแรม 5 ดาวอย่าง InterCon นะครับ feel ของโรงแรมนี้ผมว่ามันเป็นโรงแรมแบบ 2 in 1 อ่ะ คือด้วยความที่เขามี 2 ฝั่ง ฝั่งหนึงติดหาด ฝั่งหนึ่งติดภูเขาเนี่ย มันแล้วแต่เลยว่าเราอยากได้แบบไหนนะครับ สมมุติว่าเราอยากได้บรรยากาศที่มันสนุกสนานหน่อยเฮฮาหน่อย ใกล้หาดได้วิวทะเล เราก็ไปเลือกฝั่ง beachfront นะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าผมชอบฝั่งนี้มากกว่านะ ที่มันอยู่โซนภูเขา เพราะว่าโซนนี้พื้นที่ของโรงแรมเขากว้างดีนะครับ และการตกแต่งของเขาก็ทำสวยด้วยนะครับ แล้วก็มันจะมีความที่มันแบบ private สงบสงบกว่านะครับ แล้วก็โดยรวมเนี่ยสำหรับโรงแรมนี้ผมว่ามันเป็นแบบ solid choice อะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่กำลังมองหาที่พักโรงแรมในภูเก็ตนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมีการรีวิวร้านอาหารจรัสของโรงแรมนี้กันด้วยนะฮะ เป็นร้านอาหารไทย Fine Dining แบบ Modern Cuisine ซึ่งเดี๋ยวเราจะลงไว้ใน Channel กินข้าวกับบูมนะครับ ก็ฝากตามไปกด Subscribe กันด้วย ส่วนวันนี้ BoomTharis ขอลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในที่ถัดไป บ๊ายบาย